เอาล่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ช่องเชนเชน Channel อีกแล้วนะครับทุกคนนะเราตัดตอนที่เจอกับภัยพิบัติเลยกันนะทุกคนนะโอเคทุกคนตัดไปเลย แต่ว่าเดี๋ยวก่อนทุกคนนะผมก่อนผมเปลี่ยนอวตารทุกคนนะดูดิเท่มากทุกคนนี่เป็นอีเวนต์ของคลาสสิกกันทุกคนนะ เรื่องของอีเวนต์คลาสสิกผมจะมาสอนพรุ่งนี้ทุกคนนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เนื่องจากการชดเชยที่ผมทำไม่ได้ทำคลิปไปนานเนี่ยเดี๋ยวผมจะ ไปทำคลิป หรือทำคลิปให้ดูด้วยนะทุกคนนะ เราขอปิดแล้วกันทุกคนเพราะว่าเผื่อมีใครร้องเพลง อุ้ยอยากผี ทุกคนเดี๋ยวผมขอย้ายเซิร์ฟดีกว่าผมกลัวโดนลิขสิทธิ์อ่ะ เดี๋ยวโดนแบน โอ้โหผีซะใหญ่เลย เดี๋ยวขอเปลี่ยนกันทุกคน ขอเปลี่ยนทุกคนในนี้ไม่ไหวอ่ะทุกคนตัดไปตอนที่เราเข้าไปพิบัติของเกมกันเลยทุกคนทุกคนครับตอนนี้เราเข้ามาแล้วนะ โอเคทุกคนผมหาที่เอาชีวิตรอดก่อนทุกคน เดี๋ยวขอตัดไปตอนที่พายุมาเลยกันทุกคนไปกันเลย ทุกคนครับเอ้ยสึนามิแล้วผมจะรอดจากไหนเนี่ย ทุกคนตอนนี้เรารอดจากสึนามิกันแล้วทุกคน แต่ผมขอที่เด่นๆเหมาะๆก่อนรู้สึกว่าเขาจะมาปีนตรงนี้กันนะเพื่อเอาชีวิตรอด รอดไหมโอเคทุกคนผมข้ามมาแล้วทุกคนที่เหลือก็แค่ปีนใช่ไหม น่าจะรอดนะทุกคนนะ ว่า จริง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  จริง โอเครอดครับทุกคนวู้ฮู้ โอ้โหโคตรภัยพิบัติเลย อันนี้เล่นง่ายทุกคนถ้าเกิดเป็นเสาเยอะโหยังติดกระจกอยู่อย่างนั้นแหละ โคตรถึกเลย นี่ทุกคนที่ผมสอนไปคลิปแรกเป็นเชือกโค้ดเลยทุกคนนั้นเป็นคลิปแรกของผมมันเองวู้ฮู้ คลิปนี้ก็อาจจะเงียบๆหน่อยคนเพราะไม่มีอะไรคุย เอาล่ะทุกคนอาจจะบอกเหตุผลว่าทำไมผมถึงไม่เปิดไมค์ผมขี้เกียจทุกคน แต่ว่าทำไมสึนามิมันยาวจังวะขอตัดตอนที่ได้เลยกันทุกคน เอาทุกคนผม reset ตัวก่อนโอเคทุกคนอันนี้เราก็อยู่ที่ล็อบบี้นะผมก็เป็นหนึ่งในคนที่รอดทุกคนนะแต่การเล่นสึนามิก็แอบหวาดเสียวเหมือนกัน ติงติงติงตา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 ฮ่าฮ่าฮ่า โอ้ทุกคนดูดิ อันนี้คืออะไรครับ ผมขอไม่เกี่ยวกันนะ เสียวเสียวเสียว คนไทย อ๋อ เอ๊ะอันนี้ด่านอะไรอ่ะ ผมว่าผมลางสังหรณ์ไม่ค่อยดีทุกคน ผมว่ากดผิดแน่เลยสีแบบนี้ เดี๋ยวผมลง3คลิปนะพรุ่งนี้นะ พรุ่งนี้นะทุกคนนะผมลง3คลิป แต่ไม่แน่ใจว่าพรุ่งนี้จะได้ลงเปล่าทุกคนเพราะติดเรียนน่าจะได้ลงทีละตอนเย็นเลยคนนะ ทุกคนครับถ้าเกิดทุกคนกด1ไลค์เท่ากับผมจะเล่นอีกเกมหนึ่งแต่ว่าถ้าเกิดทุกคนเนี่ยกด2ไลค์ผมจะเล่นเกม Roblox ทุกคน ผมว่างเกมหนึ่งไว้แล้ว เดี๋ยวว่าจะถอนเดี๋ยวว่าจะให้ทุกคนเนี่ยไปเล่นกับผมเลยพรุ่งนี้ผมไปเก็บมาแล้วผมไปเก็บเวลมาแล้วตรงนั้นสักในเกมนั้นสักหน่อยนึงอะ คลิปนี้ก็อาจจะไม่มีอะไรมากทุกคนนะก็มันเงียบๆไอ้แบบเนี้ย ทุกคนสำหรับใครทุกคนเป็นโปรทุกคนนะผมเตือนทุกคน อย่ามาโหลดเล่นแบบนี้เลยเพราะว่า ไปทอร์นาโด ช่วยด้วยมันมีทอร์นาโดเพื่อนมันมีทอร์นาโด โอเคไม่ตก ไม่ตกตายแต่ว่าตรงนี้อาจจะตกแตกตาย ไม่ มาแล้ว เอซาเตซาเตตาโอเคทุกคนรอดแล้ว แล้วผมมาเล่นน้ำก่อนดีกว่า เล่นน้ำบ้าอะไรตอนนี้โอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยทุกคนตอนนี้ผมจะตายแล้วโอ้เกือบตกทุกคน เสียว โอ้ยพวกนั้นจะไม่รอดหรอปะเนี่ย โอ้ยทุกคนโอ้ย ไม่รอดเลยทุกคนบายช่วยด้วย โอ้ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห ตอนนี้พวกคนผมแหว่งแล้วเอะแตกแล้ว โอ้โหมันเล่นยากจริงทุกคนไอทอร์นาโดนี่เกิดเราอยู่ที่บ้านอะ คือถ้าเกิดมีฝนทุกคนแนะนำให้เข้าไปที่บ้านก่อนนะแต่ว่าอย่าเพิ่งเข้าไปที่สุดทุกคนนะ <laughs> จากเทตายหมดเลยโถ่เอาน้องผมมาแล้ว นี่น้องผมเป็นทีวีแมนอยู่เลย แต่ว่าผมเปลี่ยนที่เป็นน้องรัก <laughs> โอ้ย นึกว่าจะรอด อ่า คนเลยตอนนี้ผมด่าน Factory Town เอาละผมจะขึ้นไปตรงนี้ทุกคนนะ ต่อไปผมอาจจะไม่เปิดหน้าทุกคนนะเพราะว่าผมขี้เกียจเปิดอะ เออ จะเป็นไรวะ น้องผมก็ปีนขึ้นมาด้วยซื้อด้วยอันนี้ก็ว้าวุ่นเลย เฮ้ย กา ติง ติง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  โอ้โหฝนกรด ทุกคนครับผมไม่มีทางเลือกทุกคนนะผมต้องตกแตกตายแน่เลย ผมมาแอบตรงนี้ดีกว่า สล็อตเท้าน้องผมตายแล้ว โอเค น้องผมถือว่ายังฉลาดนะครับ มีไม่โง่เยอะ เด็กนี่ ชอบหาเรื่องคนกวน ผมพังมาโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยจะตายปะเนี่ยโอ๊ยจะตายปะเนี่ยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย เนี่ยทุกคนแบบมันเล่นยากกับตรงเนี้ย ตายกันหมดเลย ทุกคนชุดโค้ดของผม ถ้าเกิดทุกคนเนี่ยอยากให้ผมเนี่ย เก็บสอนทับ quest ในอีเวนต์คลาสสิกก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ทั้งหมด3ไลค์นะทุกคนนะ เพื่อผมนะคุณนะในการหารายได้ของผมเอง ผมอาจจะตัดต่อไม่เก่งทุกคนนะผมก็เลยต้องใช้ปิดคลิปปิดเปิดคลิปไปก่อน คนนี้ อันนี้ผมว่าเป็นแบบที่เขาผู้สร้างและพัฒนาอยู่หรือเปล่า เห็นเขาผู้สร้างวางพร้อมเลย80 Robux ได้แอปเปิลเพิ่มพลัง แล้วก็มีบอลลูน อู้มีคนช่วยถึง 1,800 คนเลยเหรอ Kicking no snow Love โอ้เอาซะ แล้วก็มีน้องเกย์มาด้วยน้องเกย์หญิงน้องเกย์เวอร์ชันผู้หญิงอะ คนผมเท่มากเลยทุกคนตอนนี้ผมบอกไว้ก่อนเลยว่าผมแบบ ใครอยากให้ลูกขอน้ำขอยับอีกอย่างนะทุกคนนะเพื่อการถูกไลค์นั่นเอง ทุกคนสำหรับใครอยากแต่งตัวเท่ๆแบบสำหรับของฟรีที่แบบจำเป็นต้องหาทุกคนนะอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ให้ได้สักกี่ไลค์ก็ได้ทุกคนนะ1ไลค์ก็ได้กี่ไลค์ก็ได้ทุกคน อันนี้ผมไม่บังคับดีกว่าแต่ว่าเดี๋ยวผมสอนแหละแต่อาจจะ ค้างไว้หลายคลิปเลยทุกคนนะเดี๋ยวผมว่าพรุ่งนี้ผมจะทำคลิปดองไว้ทุกคนนะเอาไว้เผื่อผมแบบไม่ได้จริงๆอ่ะ เดี๋ยวขอดูก่อนฟ้าน่าจะไม่ตกทุกคนวันนี้ ตอนนี้เราก็โอ้โหเพื่อนติ๋วเดียวตกเดียวก็แตกแล้วเนี่ย ทำไมผมสังหรณ์ใจไม่ดีทุกคนเหมือนน้ำมันจะขึ้นอ่ะ ทุกคนน้ำขึ้นปะเนี่ย อ๋อแผ่นดินไหวพวกเรากระโดดเลยลงมาเลยทุกคนผมไม่กลัวอะไรแล้วตอนนี้ผมลงมาเลยทุกคนให้เอารอดโอ้โหเพื่อนน่าสงสารเพื่อนมาก ผมก็ว่าทำไมน้ำมันขึ้นแปลกๆที่แท้ก็เกิดภัยพิบัติเอง โอ้บ้าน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 ทุกคนระวังชนกับตึกนะทุกคนนะว้าว มันเปลี่ยนยัง มันมีการเปลี่ยนทิศทางด้วย โอ้โหสระว่ายน้ำไม่รอดแล้ว ไม่รอดโอ้โห โอ้โหทุกคนผมมาแอบในน้ำดีกว่าทุกคนนะเหมือนกับ พอเพื่อนแอบในน้ำเหมือนกับจะรอดอะเนี่ย แต่ว่าตรงนี้ที่เป็นฐานอะ แสดงว่าคน สร้างเนี่ยเขาตั้งใจทำให้แบบเป็นแบบนี้ทุกคน นี่เป็นรอยๆ ไม่ได้เก็บรายละเอียดอะไรมาก ถ้าเกิดว่าน้ำได้แบบนี้คงมีผู้เล่นเยอะทุกคน เนี่ยมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา เห็นเพื่อนยืนนะผม โอ้นี่ไม่คนเห็นไหมมันเบือนไปเบือนมา เดี๋ยวผมจะทำอันนี้ด้วยทุกคนนะรับหาของฟรีนะถ้าเกิดมีโอกาสทุกคนช่วงนี้ผมหาของฟรีแบบที่มันแบบทำง่ายแบบสำหรับ basic ทุกคนนะสำหรับแบบผู้เล่นแบบใหม่ๆอยากแต่งตัวได้เท่แบบแต่เราไม่มี Robux ทุกคนนะเนี่ย เดี๋ยวเรื่องหมวกผมจะสอนพรุ่งนี้ทุกคนกับไอ้นี้ด้วยทุกคน ไอ้เนี่ย ที่เป็น item ด้านหลังผมอะที่เป็น ผ้านี่ทุกคนเป็นผ้านะไม่ใช่ผ้าคลุมนะทุกคนเป็นผ้าที่เนี่ยทุกคนติดหลังผมอะ เนี่ยเป็นแบบผ้าอักษรกรีกไหมอันนี้ไม่รู้จักทุกคน เอ้ยมีโทรด้วยทุกคนผมเราห่างกันดีกว่าทุกคนนะ ไม่เชื่อใจทุกคนไม่เชื่อใจ คนเยอะจังเลยทุกคนทุกคนระวังทุกคนนะแค่การผลักเนี่ยบางครั้งก็สามารถทำให้เกิดการที่เขาเรียกว่าการสั่นสะเทือนได้ทุกคน ก็คือเหมือนกับเป็นการที่แบบ เราเล่นอยู่ดีๆใช่ไหมมันก็มาตายอ่ะ อะไรแบบเนี้ย คือเดี๋ยวอาจจะไม่มีอะไรพูดมากทุกคนเพราะว่า มันก็แบบแบบ ชิวๆอ่ะทุกคนเนาะ จะเล่นหรือไม่เล่นก็ได้ ไม่ได้เป็นเกมแบบ เข้มเครียดเรื่องการเพลย์อะไรมากนะทุกคนนะ อะไรอ่ะทุกคนอ่านออกไหม น้ำขึ้นเหรอ อะไรอะ Devil Claw ไม่ใช่สึนามิซะด้วย น้ำน่าจะขึ้นทุกคนมันเงียบมากเลย น้ำก็ไม่ขึ้นนี่ทุกคนมันคืออะไรอ๋อหรือว่า เออทุกคน อันนี้ผมเล่นเลยนะนานมาก่อนหรือเปล่า <laughs> ไอ้ไม่น่าใช่ อ๋อวัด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 อ๋อ ไม่ได้เล่นนานลืม ว้าว นี่ทุกคนชุดนี้เท่มากเลยทุกคนนะ เอ้ย อะไรเนี่ย อ๋อ มันดูอ๋อมันเป็นอยู่แล้ว โอ้ย ลืมหมดแล้วมันเล่นนาน ทุกคนพยายามอย่าให้ติดบัตรตรงนี้ทุกคนนะ เพราะว่าถ้าเกิดเราติดหวั่นเนี่ย คือมันจะมีโอกาสตายมากกว่า แบบนี้ทุกคน ซื่อบื้อจริงๆเราเนี่ย ไอเราก็ซื่อบื้อซะด้วยทีนี้ก็ว้าวุ่นเลยทุกคน เอาล่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้สำหรับคนที่อยากเล่นแบบนี้ทุกคนนะบายทุกคนวู้ฮู้ เอาละเอาละไปดูอะไรมีซีปังฮิฮิฮิ